มาเนาะทุกคนเนาะเราก็ได้มายามกลับเนาะ เมื่อวานนี้เราก็ใส่แล้วเนาะแต่ว่า บ่ได้ทำมาเบิ่งเนาะว่าสิถึงหนูบ่เนาะ มา ตัวเมื่อวานนี้เนาะ ไปเบิ่งว่าสิมีหนู ถือกลับบ่เนาะ โอ้ทุกคน คือหนูไหลขนาด ตัวนึงเนาะ ตัวที่สองเนาะ ตัวที่สามเนาะ โอ้ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หกโอ้โห โอ้ยทุกคนถือตัวใหญ่ขนาด โอ้ ตัวที่เจ็ดหนูไหวเนาะตัวนี้เนาะ เป็นหนูไหวเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ ตัวที่แปดเนาะ ตัวที่เก้าน้อยขนาดตัวที่เก้านี่เนาะ มาผมจะ ลองเก็ตเป็น มาเบิ่งว่าสิ ไหลบ่เนาะ แก้ใส่ก่อนเนาะ ตัวนึง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เอา มัดเบ็ดได้ไปนี่แก้บ่ได้แล้ว ตัวที่ ห้าตัวที่สี่เนาะ ถือไหลขนาดถือหมด กับตัวนี้ถือหมดเลยเนาะ มาผมจะลงเอาไป เบื้องบนที่ มันแจ้งเนาะ บนมันจะมืดนิดนึง นี่เนาะ ไหลขนาดหนูเนาะ ตัวใหญ่กว่าหมูเนาะ เป็นตัวนี้เนาะ ผมก็ลง ผมเก็บเอาหมดแล้วผมจะถ่ายทุกคนเบิ่งเด้อ ได้แล้วเนาะ ได้หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าเก้าตัวเนาะ คือว่าครอบครัวนึงเลยป่ะ หนูเป็นครอบครัวนึงมากินมาเนาะ เรียนขนาดเรียนแต่ละดัดตัวน้อยหาใหญ่เนาะ โอ้ย ครึ่งนี้ก็ได้อยู่เนาะ ได้หลายอยู่ อืมตัวตัวใหญ่สุดเนาะตัวนี้เนาะ บ่ฮู้ชื่อหนูเนาะ ตัวนี้จะ เป็นหนูไหวเนาะตัวนี้เนาะหนูไหว นี่หนูแดงเลยเลยพวกนี้เนาะ ใครเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ทางคลิปต่อไปทุกคนจึง ได้เบิ่งเนาะ ก็ จบแค่นี้เนาะ